สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ มาคุยกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนค่ะ อันกินข้าวแล้วบ่ค่ะ หรือว่าอันเอ็ดตะเลยอยู่เนาะค่ะเนาะสบายดีกันหมดทุกคนบ่ค่ะ อันนี้ก็เอื้อย Tutaphafan นะคะเด้อแม่บ้านต่างแดนค่ะ เว้าภาษาญ้อเว้าภาษาญ้อให้ฟัง ฟังกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะคำผู้เหลืออันบ่เว้าบ่คุยก็มาฟังเอื้อยคุยให้ฟังค่ะก็คำเพื่อนๆเข้ามาทักทายเอื้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคำบ่ทักก็บ่เว้ากันค่ะ อันนี้เราเป็นเป็นคลิปคุยกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะคุยกันเอาเวลาเนาะค่ะเนาะเว้ากันตรงๆพู้นเลยก็ได้ คุยกันเอาเวลามาทักกันก็ทักทายกันไปนะคะ แต่เอื้อยต้องเอื้อยต้องขอออกตัวก่อนว่าเอื้อยบ่ได้อ่านอัน เอื้อยบ่ได้อ่านชื่อเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าลางเทื่อเข้ามาแล้วว่าเอ้าเราคือบ่อ่านชื่อสิเนี่ยเอื้อยบ่ได้อ่านเด้อจ้ะเด้อต้องขอโทษหลายๆคำเข้ามาทักคำบางครั้งก็เอื้อยคำเอื้อยเบิ่งแล้วเอื้อยอันเอื้อยอ่านออกเอื้อยบ่ได้เอาหน้าไปจู้เข้าไปซิเอื้อยก็สิอ่านค่ะ แต่ว่าบางคำเข้ามาแล้วบ่เห็นเอื้อยอ่านก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะบัดนี้เอื้อยน่ะขอตัวไปเอาหมอนก่อนเด้อค่ะเนาะเพราะว่านั่งแล้วมันเตี้ยขอโทษหลายๆลืมพอดีจับเก้าอี้อีกอันหนึ่งมาเพราะว่านึกว่าตัวเองน่ะสูงขึ้นมันโตมันหดลงเต็กเนาะค่ะเนาะก็ไปเอาเก้าหมอนนั่งหน่อยหนึ่งค่ะมาลองอันลองเก้าอี้หน่อยหนึ่งจ้าเอาเบิ่งธรรมชาติเบิ่งพี่นกอันฮ้องเพลงให้ฟังก่อนค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะโอ้ค่อยยังชั่วเนาะค่ะเนาะนี่เมื่อกี้นี้โตหด โตหดไปก็บ่เหมาะเด้อค่ะเนาะอันนี้ก็ดูสูงขึ้นหน่อยก็ดูดีขึ้นแม่นบ่อันก็สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาเบิ่งหรือว่าเข้ามาเบิ่งไลฟ์หรือว่าบ่เบิ่งก็บ่เป็นเตออัน บ้านเฮาเพิ่นว่าสิเหรอบ่เบิ่งมื้อนี้ก็เบิ่งมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะบ่เบิ่งมื้อหน้าก็เบิ่งปีหน้าว่าหั้นดอกเนาะเอ้ยให้เว้าม่วนๆคุยกันเนาะค่ะเด้อ ก็เอ้ยบ่ได้เอาลงไลฟ์นี่หลายมื้อแล้วเด้อค่ะปกติเอ้ยก็บ่ได้ทำเด้อค่ะ เอ้ยบ่ได้ทำส่วนมากเอ้ยสิเข้าไปเบิ่งหมู่อยู่ตอน มันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าอั่น ที่ว่าหมู่อันเพิ่นเอ็ดหลายๆเพื่อนๆที่ว่าลงหลายๆก็เข้าไปทักทายกันเนาะเขาก็ม่วนเด้อค่ะ ม่วนๆ <laughs> อันเข้าแล้วก็ติดค่ะได้ได้ต้องได้มารอเบิ่งกันเนาะค่ะต้องมาท่าเบิ่ง อ้าว เพิ่นบอกว่าอินเทอร์เน็ตอัน อ้าว โทษจ้ะเพิ่นบอกว่าอินเทอร์เน็ตอัน บ่เข้าบ่อ้าวมันก็เข้าอยู่เด้อค่ะอินเทอร์เน็ตบ้านเอยอันนี้ก็ หรือว่าเพิ่นอ้าว connection เพิ่นบอกว่าอินเทอร์เน็ตนั้นมันอันอันนั้นค่ะมันติดต่อบ่ได้ แต่นี่มันเป็นเน็ตบ้านเด้อค่ะเนาะบ่แม่นเน็ตเอยซื้อเนาะเน็ตซื้อนำเรือมันก็ต่างหากเนาะค่ะเนาะ อันนี้เน็ตบ้านมัน เอาลองเบิ่งถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นเพิ่นบอกอีกเทื่อหนึ่งเอยสิ เอยสิปิดแล้วเอยสิออกใหม่ค่ะเอยสิอัดเอยเอยสิลงใหม่ อันนี้ก็คลิปลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะค่ะลองเบิ่งเว้าม่วนๆคุยกันม่วนๆกับ Tutaphafan เน็ตมีปัญหาเนาะค่ะเนาะเน็ตมีปัญหาบ่ อ้าวแต่มันก็ขึ้นอยู่เด้อค่ะขอโทษเด้อค่ะเอยเบิ่งเอยเบิ่งตรงนี้ เน็ตมันก็ขึ้นมันคือมันคือปั้นคือเตือนนะคะ โอ้แปลก อะ ถ่ายได้ก็ลงไปก่อนจนว่าน่ะเตือนใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพราะมันเป็นคลิปไลฟ์เนาะค่ะเนาะอันเพื่อนๆก็บ่มีเพื่อมาทักเอยสักคนบ่คะ อ้าวบ่เป็นตาเอยน่ะใส่เรื่องเธอฟังอัน ไลฟ์นี่เอยน่ะใส่เรื่องเอยไปเอยไปล่องเรือค่ะ เอยไปล่องเรือแต่ว่าเอยเอยก็ต้องไปอีกเด้อค่ะเอยกลับมาก่อนกำหนด เอยก็ไปอัน ล่องเบิ่งนาดำปิ๊กค่ะนาก็ได้ ก็ทาครีมแต่อยู่เด้อค่ะ แต่ว่าแดดมันจัดเนาะค่ะ แดดมันจ้า แดดจ้าแล้วพัดลม ลมแรงนำค่ะ ลมก็พันพัดแรง มันช่วงที่เอื้อยไปมันเป็นช่วงอากาศดี อากาศร้อนค่ะ สามสิบกว่าองศา อันลมพัดเย็นเย็นเนาะค่ะ ถ้านั่งเรือแล้วข้างบนแล้วมันสิเป็นอันลม ลมเย็นเนาะค่ะ แดดออกลมเย็น น้ำอยู่นำน้ำเนาะค่ะเนาะ มื้อแรกคันไปโตดำปิ๊กเอื้อยก็ได้ อันเฮาบ่ชินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าส่วนมากเราอยู่นำเรือนก็ ถ้าแดดร้อนเราก็เข้าข้างในเนาะค่ะเนาะ อันนี้เข้ามาไปล่องเรือแดดร้อนเราก็นั่ง เพราะว่ามัน มันเพลินเด้อค่ะ เบิ่งธรรมชาติไปซั้นนี่นะ ก็เลย เอื้อยก็เลยว่า เออ เอา ดำก็ดำ เอื้อยว่าซี้ ดำก็บ่เป็นเตอ หน้าขึ้นฝ้าก็ค่อยมารักษาเอาใหม่ ก็ ก็ทาครีมอยู่ดอกค่ะ เอื้อยก็ได้ แต่ว่าเราบ่เป็นคนแพ้ง่ายว่าซั่นเถาะไป ที่เอื้อยเบิ่งๆ เอื้อยเบิ่งเน็ตเด้อค่ะ โอ้ เพิ่นเตือนอีกแล้ว คำสั่งเอื้อยน่ะปิดซะก่อนเด้อค่ะเด้อ เอื้อยน่ะปิดแล้วเอื้อยจั่งลงใหม่ค่ะ เพราะว่ายังบ่มีหมู่มาทักก็บ่เป็นเตอค่ะ คลิปนี้ก็ออกอันไลฟ์ไปเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นน่ะเตือน อันเพิ่นเตือนบ่เอื้อยน่ะ เอื้อย เอื้อยน่ะปิดซะก่อนเอื้อยว่า เพราะว่ามันแสดงว่ามีปัญหา หรือบ่ปิดบ่ หรืออัน เบิ่งเอื้อยไปเช็กอันเบิ่งอันนั้นก่อนเด้อค่ะ ถ้าอันทางในมันมีเน็ตก็ มันก็ต้องอัดได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งขอโทษหลายๆ เอานั่งเบิ่งธรรมชาติก่อนค่ะ รอบที่สอง แปลกเด้อค่ะนี่ เพราะว่าโทรศัพท์เอื้อยก็พัน เอื้อยก็อยู่นำเขตของเน็ตบ้านเอื้อยเด้อค่ะ บ่ได้ไปไกลอัน เบิ่งเอื้อยไปเช็กข้างในก่อนค่ะ เน็ตข้างในก็ดีๆอยู่เด้อค่ะ อันมันก็บ่มีปัญหาเด้อ โอ้น่ะพันอันนั้นอีกแล้วมะบ่เอื้อยน่ะปิดก่อนนะคะแล้วค่อยแล้วค่อยเอยเอยค่อยอัดใหม่ เอยค่อยลงไลฟ์ใหม่เพราะว่ามัน แสดงว่ามีปัญหาทางนอกนี่ เจอกันอัน ไลฟ์หน้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มีปัญหานิดหนึ่งค่ะ ของเน็ตอยู่นำบ้าน ทางในบ้านใช้ได้ออกมาข้างนอกเพิ่นเพิ่นเตือนมา สามสี่ เทื่อแล้วเอยน่ะปิดก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ